ไม่มีเงิน
เออ
อยากได้เงิน
เออ
ค่าเทอมลูกค่าบ้านค่ารถคดีเช็คมันพลุงพลังอยู่
เออ ครับผมยศจันทนะเสวีครับวันนี้หลายๆคนแปลกใจคุณยศใส่สูททำไมผมได้รับโอกาสนี้มาเมื่อ17วันที่แล้วครับแต่มันจะ work หรือไม่ work หรือเพื่อนๆจะชอบหรือเปล่านี่ก็ตามใจนะเจ้าของรายการอายุน้อยร้อยล้านมันเป็นธุรกิจเพื่อสังคมได้ยังไง100 cycle ต่อวันก็คือวันละ 40,000 บาทครับผมธุรกิจที่เราเลือกเข้ามากันตอนนี้มันใช่ที่สุดแล้วคุณชนะตั้งแต่คุณเป็นอสุจิแล้วนะเว้ยวันนี้พวกคุณคือคนชนะพวกคุณคือคนที่พร้อมจะชนะคุณแม่งเป็นผู้ชนะตั้งแต่เกิดแล้วอ่ะคุณยศทำอะไรวะ50วันได้เงินล้านเริ่มให้ได้อย่ามีข้ออ้างทำให้ได้อย่ามีข้ออ้างตามให้จบอย่ามีข้ออ้างกูจะปลดหนี้ก็เลยทำไม่ใช่แต่เราปลดหนี้จริงๆ
ได้ จริงๆค่ะ
อันนี้คือระบบการส่งต่อของพวกเราชาว lndeem นะครับทีมไหนอยากเอาไปใช้เอาไปใช้เลยความสำเร็จของคุณคืองานของพวกเรายศคือคนหนึ่งที่เป็นเครื่องมือที่จะให้พี่ๆสำเร็จครับก็เอาไว้ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่ใน step ที่2ครับในการส่งต่อที่ advance ขึ้นท้าทายขึ้นและสำหรับวันนี้ผมยศครับขอบคุณทุกท่านมากที่ฟังจนจบสวัสดีครับบ๊ายบาย